พี่ทำคลิปเล่นเกมเมลอนเพเก้าตอนนี้ก็โพดแมนกับพวกเพื่อนๆยังเป็นวัยรุ่น โอเคครับ จัดให้ตามนั้นเลย นักสถานที่แห่งตอนนี้ก็โพดแมนจะเป็นวัยรุ่น เขาได้หาเรื่องกับเพื่อนตัวเอง เฮ้ย อะไร อยากโดนนะไอ้กระโพด ได้เลย เอาอีหาเรื่องมันนี่วะ จัดการอะไรไอ้กรีน เอ้ย ขอบคุณนะไอ้ปื๊ดขอบคุณนะไอ้สมชายที่ช่วยฉัน ไม่เป็นไรหรอกก็พูดต้องเป็นเพื่อนกันเลยไม่ใช่เหรอ ปัจจุบัน ครับ คุณจำเรื่องปัจจุบันได้เปล่า เรื่องยุคก่อนน่ะเหรอ ใช่ครับ ฉันก็จำได้อยู่นะ แต่ นะ เรามาตีกันตอนนั้นทำไม ใช่ครับ ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ โอ้สงสัยน่าจะเป็นเรื่องนั่นน่ะแหละ เรื่องไม่รู้ตัวน่ะ เอาละแต่อย่าให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกละ โอเค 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 โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามให้คลิปผมออกมาด้วยนะครับ แค่นี้แหละครับ แต่อย่าเพิ่งไป เพราะเดี๋ยวมีอีกนะครับ เย้ เอาอีกแล้วไอ้ข้าวโพด เกลียดถึงแล้วทำไมอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ ออกไปเลยลุงตู่น่าเกลียด